สวัสดีครับวันนี้หมวดทองแดงพาเที่ยวพี่น้อง พาเที่ยวเดินป่านะครับ ชมธรรมชาติ พาเที่ยวเดินป่าชมธรรมชาติ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลย โอ้ ฮัลโหล <laughs> มีชาวต่างชาติด้วย มาเดินทางลัดไปสระมรกตเพื่อนๆ พาเที่ยวสระมรกตวันนี้กับหมวดทองแดงเดินลัดไปทางป่าเนี่ยทางเดินสบาย เห็นไหมมีต้น นี่ป่าสมบูรณ์เห็นไหม ป่าสมบูรณ์มันที่ มันทำให้น้ำใสสะอาด ธรรมชาติบำบัดพี่น้อง เราดูนี่เห็นไหมต้นไม้สวยไหมร่มเย็นเหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยเพื่อนๆ เหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยดูเถาวัลย์เนี่ย โอ้เส้นใหญ่ขึ้นขึ้นขึ้นต้นไม้ โอ้มีเสียงนกด้วย <laughs> ฮัลโหล โอ้สวยสวยสวยเห็นไหม มีต้นระกำแต่ว่า นี่แหละ มันจะมีปลานั้นอยู่ด้วยนะถ้าว่ามันจะมีรูมันจะมีปลามัดเขาเรียก ที่ใต้ก็เรียกว่าปลาลำพันพี่น้องเออ มันจะมีอยู่ในนี้แหละ แต่เขาอนุรักษ์ไว้ห้ามคนล่า นะครับดูน้ำดูน้ำดูในป่าสวยไหม ดูพี่น้องดูน้ำเห็นไกลๆไหม นู่นน้ำไหลใสเห็นตัวปลาเลยนะถ้าเข้าไปใกล้ๆนี่ ต้นไม้มันความสมบูรณ์ของธรรมชาติธรรมชาติสร้างไว้ให้เราได้พักผ่อน ธรรมชาติสร้างให้เรา ได้ชื่นชมเพราะนั้นเราต้องดูแลรักษาให้มันสมดุล กันนะครับดูเถาวัลย์เถาวัลย์ เถาวัลย์ใหญ่มากเลยนะ เห็นไหมเถาวัลย์ใหญ่มากเลย หยานบาไม้ต้องภาษาใต้ก็ว่าหยานบาลูกสะบ้าเคยเห็นไหมรู้จักไหม ใช่ไหม ดูดูดูไปดูเพื่อนๆดูดู โอ้ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล มีพี่น้องชาวต่างชาติ ไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น น้ำใส รินสวย ไปช้าๆช้าๆนะครับ ดูธรรมชาตินี่ผมว่าเขาไม่ให้ข้ามไปเขากั้นอย่างนี้เขาไม่ให้ข้ามลงไปนะครับ เพราะว่าจะลงไปถ่ายเลยแต่เขาไม่ให้ข้ามไปนะ ก็คือเขาให้เดินบนนี้อย่างเดียวให้เดินบนทางเดินอย่างเดียว ไม่ลงไปแต่จะถ่ายดูน้ำใสนู่นฝั่งนู้นน้ำใสมาก มันจะอยู่กันป่าเนี่ยมันจะอยู่นี่แหละเขาเรียกป่า จะอยู่ต้นไม้อยู่ก็จึงก็ชิดมีไม้ไผ่มีสารพัดต้นไม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเห็นลำธารมีปลานะครับปลาว่ายเห็นตัวเลย เห็นตัวปลาเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะถ่ายดูปลาด้วยเดี๋ยว จะถ่ายเห็นปลาเดี๋ยว ไปที่โค้งนี้ ไปที่โค้งนี้เพื่อนๆดูน้ำ ดูน้ำเห็นไหม น้ำใสเลยนะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วเขาเปิดแล้วหลังโควิดเขาเปิดแล้ว ทีนี้ธรรมชาติสมบูรณ์นี่แหละคือต้นน้ำ นี่แหละที่น่ามาที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยว ที่กระบี่สระมรกตเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวไปถึงสระมรกต ดูไม้ไผ่ไม่รู้ไม้ไผ่ ลำดู เขาเรียกไม้ไผ่นี่ ไม้ไผ่นี่นอ โอ้ไม้ไผ่นี่นอมันเป็นนอด้วยนะนอมันทานได้ด้วยนะเพื่อนๆเพราะที่บ้านผมมันเมื่อก่อนพอมันมีออกหนอเราจะ ไป เขาเรียกไม้ สระสวยมาก ครับให้ดู เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสวยไหมเพื่อนๆใครที่ชอบธรรมชาตินะครับ ดู ใครชอบธรรมชาติแบบนี้ดูเห็นตัวปลาไหมปลาว่ายอยู่ผมเห็นนะแต่ในกล้องบางทีมันจะ เห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะไปอินเสิร์ตให้ใกล้ๆเดี๋ยวไป ทางออกอินเสิร์ตได้เพราะมันอยู่ริมน้ำ น้ำไหลเสียงธรรมชาติ สบายใจสบายกายสบายตา ดูเพื่อนๆใสมากเลยนะน้ำ <laughs> มีใบไม้ปลิวมาด้วย นะครับ ดูน้ำใสมากเลย เห็นไหม ดื่มได้เลยนี่ผมว่า <laughs> สมัยก่อนก็ดื่มน้ำแบบนี้แหละน้ำมันใสเห็นไหมดื่มได้เลยใสมากเลย ธรรมชาติบำบัด ของธรรมชาติบำบัดของมันเองอะเพื่อนๆดู เห็นไหมอะไรที่บำบัดของมันเองคือต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านการบำบัดของมันเองน้ำก็เหมือนกัน นะครับ อาบเย็นสบายเดินในป่านี่เหมือนเราอยู่ในห้องแอร์เลยเพื่อนๆเย็นสบาย นะครับ เดี๋ยวไปที่สระเดี๋ยวไปถ่ายดูที่สระ ไปเจอกันที่สระมรกต เพื่อนเพื่อนดูน้ำที่ไหลมาจากข้างบน มันจะมีฟองเหลืองๆเป็นสีทองเลยเพื่อนๆแล้วก็น้ำใสมากเลยนะครับ น้ำใสมากเลย ไหลมาเยอะทีเดียว นะครับธรรมชาติ ธรรมชาตินี่สวยงามมาก โอ้ beautiful <laughs> อลังการล้านแปดก็บอกแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปสระมรกตกันเลย ครับเพื่อนๆดูต้นไม้นะครับ ดูต้นใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยใหญ่อย่างเขาเรียกอะไรสระแก้ว นะครับดูน้ำใส สวยมาก นะครับ สวยมาก น้ำใสนี่เขาเรียก นะครับ ดูใสเจ๋วเลย <laughs> นะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ ที่สระมรกต จังหวัดกระบี่นะครับ จังหวัดกระบี่ครับสระมรกต มีวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลย นะครับ เพื่อนๆดูดิดูดิดูดิเห็นไหม อันนี้เราสร้างเองไม่ได้นะครับ ธรรมชาติสร้างล้วนๆ <laughs> เราสร้างเองไม่ได้นะครับสระอย่างนี้นะครับ จะให้สวยแบบนี้ทำไม่ได้นี่ธรรมชาติสร้างให้เราได้มา เจริญหูเจริญตาเจริญใจนะครับ เดี๋ยวเดินเดินเดินเดี๋ยวไปสระมรกตนะครับเดินกันต่อ นี่ เห็นป้ายเห็นป้าย นี่เดินเดินทางนี้มันได้ชมธรรมชาติอย่างสวยงามเลย เห็นไหมเห็นไหม เขาจะบอกมีป้ายบอก เขาจะมีป้ายบอก สระแก้ว สระแก้วเป็นสระน้ำที่ไหลมาจากสระมรกต นะครับเพื่อนๆ1.3 เมตร นะครับ1 โลกว่า สระแก้วเนี่ยนี่สระแก้ว น้ำนี่คือไหลมาจากสระมรกตอีกครั้งอีกทีหนึ่งครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงสระมรกตดูน้ำนี่ที่มันไหลมาไหลมามีการคัดกรองอย่างแบบธรรมชาติ <laughs> เครื่องกรองน้ำธรรมชาติเลย นะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงสระมรกตแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหม น้ำใสมีปลาเห็นปลา ปลา ถึงจะมีใบไม้อยู่หล่นอยู่แต่ก็มันไม่ข้นนะ มันใสนะเพราะน้ำมันจะไหลเวียนนะครับเหมือนมันจะมี น้ำมันจะไหลเวียน น้ำจะไหลตลอดมันเลยไม่ข้นนะครับ ถึงจะมีใบไม้หล่น เพราะมันธรรมชาติ มันบำบัดในตัวของมันเองอะเพื่อนๆ ครับถึงแล้วสระมรกตเพื่อนๆวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ถึงแล้วสระมรกต unseen กระบี่อยู่เขตคลองท่อมนะครับตอนนี้ สระมรกตวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ดู น้ำใสสระธรรมชาติ นะครับ ดูดิทิวทัศน์สวยงาม นะครับ หมวดทองแดงพามาเที่ยวสระมรกต นะครับ <laughs> เขามาแล้วก็นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะมีความสุขมากนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับช่องหมวดทองแดงนะครับหมวดทองแดงพาเที่ยววันนี้นะครับ ฝากติดตาม เป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นน้ำน้ำผุดที่ไหลไปสู่สระมรกตดูต้นไม้ดูรากมัน นะครับดูรากไม้นะดู นี่เดินจากสระมรกตนี่ประมาณ 3-4 โลได้เพื่อนๆเพื่อจะไปที่น้ำผุดที่จะไปไหลไปสระสูง สระมรกตนะครับเพื่อนเขาบอกอีก100 เมตรนี่ สระน้ำผุด สระน้ำผุด นะครับเราดูต้นไม้เพื่อนเพื่อนต้นไม้ใหญ่มากเลยโอ้เสียงนก <coughs> นี่เสียงเห็นไหมเสียงนกธรรมชาติ เพราะมากเลย นี่ต้นไทรนะต้นไทรนกมากินลูกไทรเนี่ย เดิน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  นะครับ เดินไปเดินไปเพื่อไปดู บ่อน้ำผุดต้นน้ำ นะครับเนี่ยป้ายบอก ดู ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลย เนี่ยเขาอนุรักษ์ไว้ธรรมชาติเราสร้างเองไม่ได้นะของมันนี้ต้อง เพราะใช้เวลาหลายปีมาก ผมไม่รู้เป็นร้อยร้อยปี <coughs> นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูทางไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ บ่อน้ำผุด ให้ดูเถาวัลย์ ดูเถาวัลย์เพื่อนๆขึ้นไปเล่นได้เลยขึ้นไปนั่งได้เลยเถาวัลย์ ใหญ่มาก ดูเถาวัลย์ขึ้นไปต้นไม้สูงใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวไป บอก100 เมตร100 เมตร ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆอันนี้คือผ่านมาเราจะเห็น หวายนะครับเพื่อนๆนี่หวาย ดูเลยยาวมากเลย หวายนี่เขาไปทำ เฟอร์นิเจอร์ได้สมัยก่อน อันนี้เขาอนุรักษ์ดูหวาย เยอะมากเลย นี่หวาย เพื่อนๆ ธรรมชาติธรรมชาติ หวาย <laughs> มันจะที่มันยังไม่ลอกที่มันจะเป็นหนามเพื่อนๆนี่มันลอกแล้วลอกแล้ว นี่ก็ไปจับ นะครับ อ๋อสระน้ำผุดสระน้ำผุดสระน้ำผุดเพื่อนๆ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว น้ำลึกด้วยสงสัยเขาบอก เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย <laughs> ต้นน้ำต้นน้ำเห็นไหมสีสวยมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยสระน้ำผุดเขาเรียกนู้นเห็นไหมมันผุดอยู่ แต่ไกลเนี่ยเขาก็จะกั้นเขตริมรั้วไม่ให้ มีกั้นไว้แม่นักท่องเที่ยวลงไปนะครับ อะไรเนี่ยกั้น นี่ดูรากไม้ดูสีสวยมากเลยธรรมชาติสร้างเราสร้างเองไม่ได้นะแบบนี้ธรรมชาติสร้างธรรมชาติ ก็เหมือนจิตใจเรานะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนจิตใจเราเนี่ยถ้าได้ มีการไหลเวียนได้ทำให้จิตใจสะอาดคือมีพอยิ่งตบมือยิ่ง <laughs> พอตบมือน้ำจะยิ่งผุดนะครับเพื่อนๆนี่คือต้นน้ำที่น้ำนี้ที่จะไหลไปสระมรกตเพื่อนๆไหลไป เนี่ยเป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ ดูความสมบูรณ์ ดูต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ นะครับ โอเค เชิญเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวได้นะครับ จากเดินมาจากสระมรกตประมาณ 3-4 โลเพื่อนๆ ที่ผมเดินมา ไกลมากเลยเดินกว่าจะถึงแต่ ก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเดินชมธรรมชาติไปด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็บอกห้ามเล่นน้ำอันตรายนะครับเขาเขียน ไม่รู้ถูกนอนเลยเหรอ คันๆนะครับ รูป บท นะครับโอเคครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่ที่สระน้ำผุดนะครับต้นน้ำสระน้ำผุดนี่จะไหลไปสู่สระมรกตนะครับอยู่ห่างจาก สระมรกตประมาณ 3-4 โลแหละเพื่อนๆดู สีสวยมากเลยเนี่ย ต้นน้ำนะครับบ่อน้ำผุดนะครับ น้ำจะผุดถ้าเราตบมือเนี่ยน้ำจะขึ้น ตรงนู้นเห็นไหมผุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนมันเป็นตาน้ำอ่ะแบบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆให้ดูให้ดู สวยไหมเพื่อนๆสวยไหมสวยไหม ถ้าสวยสวยกดหัวใจ <laughs> ว่าไปเรื่อยหมวดทองแดงนี่พามาชมธรรมชาติสวยงามเพื่อนๆบ่อน้ำผุด นี่คือต้นน้ำนะครับต้นน้ำ ที่น้ำนี่จะไหลไปสระมรกตเห็นไหมเป็นสีสวยมากเลยในสระนะครับเขาห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำนะครับ นะครับ สวัสดีครับวันนี้หมวดทองแดงพาเที่ยวพี่น้อง พาเที่ยวเดินป่านะครับ ชมธรรมชาติ พาเที่ยวเดินป่าชมธรรมชาติ โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลย โอ้ ฮัลโหล <laughs> มีชาวต่างชาติด้วย มาเดินทางลัดไปสระมรกตเพื่อนๆ พาเที่ยวสระมรกตวันนี้กับหมวดทองแดงเดินลัดไปทางป่าทางเดินสบาย เห็นไหมมีต้น นี่ป่าสมบูรณ์เห็นไหม ป่าสมบูรณ์มันที่ มันทำให้น้ำใสสะอาด ธรรมชาติบำบัดพี่น้อง เราดูนี่เห็นไหมต้นไม้สวยไหม ร่มเย็นเหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยเพื่อนๆ เหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยนี่ดูเถาวัลย์เนี่ย โอ้เส้นใหญ่ขึ้นต้นไม้ โอ้มีเสียงนกด้วย <laughs> ฮัลโหล โอ้สวยสวยสวยเห็นไหม มีต้นระกำแต่ว่า นี่แหละ มันจะมีปลานั้นอยู่ด้วยนะถ้าว่ามันจะมีรูมันจะมีปลามัดเขาเรียก ที่ใต้ก็เรียกว่าปลาลำพันพี่น้อง มันจะมีอยู่ในนี้แหละ แต่เขาอนุรักษ์ไว้ห้ามคนล่า นะครับดูน้ำดูในป่าสวยไหม ดูพี่น้องดูน้ำเห็นไกลๆไหม น้ำไหลใสเห็นตัวปลาเลยนะถ้าเข้าไปใกล้ๆนี่ ต้นไม้มันความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างไว้ให้เราได้พักผ่อน ธรรมชาติสร้างให้เรา ได้ชื่นชมเพราะนั้นเราต้องดูแลรักษาให้มันสมดุล กันนะครับดูเถาวัลย์ใหญ่มากเลยนะ เห็นไหมเถาวัลย์ใหญ่มากเลย หยานบาไม้ต้องภาษาใต้ก็ว่าหยานบาลูกสะบ้าเคยเห็นไหมรู้จักไหม ใช่ไหม ดูดูเพื่อนๆดู โอ้ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล มีพี่น้องชาวต่างชาติ ไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น น้ำใส ลิงสวย ไปช้าๆช้าๆนะครับ ดูธรรมชาตินี่ผมว่าเขาไม่ให้ข้ามไปเขากั้นอย่างนี้เขาไม่ให้ข้ามลงไปนะครับ เพราะว่าจะลงไปถ่ายเลยแต่เขาไม่ให้ข้ามไปนะ ก็คือเขาให้เดินบนนี้อย่างเดียวให้เดินบนทางเดินอย่างเดียว ไม่ลงไปแต่จะถ่ายดูน้ำใสนู่นฝั่งนู้นน้ำใสมาก มันจะอยู่กันป่าเนี่ยมันจะอยู่นี่แหละเขาเรียกป่า จะอยู่ต้นไม้อยู่ก็จึงก็ชิดมีไม้ไผ่มีสารพัดต้นไม้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม นะครับเห็นลำธารมีปลานะครับปลาว่ายเห็นตัวเลย เห็นตัวปลาเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะถ่ายดูปลาด้วยเดี๋ยว จะถ่ายเห็นปลาเดี๋ยว ไปที่โค้งนี้ ไปที่โค้งนี้เพื่อนๆดูน้ำ ดูน้ำเห็นไหม น้ำใสเลยนะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วเขาเปิดแล้วหลังโควิดเขาเปิดแล้ว ทีนี้ธรรมชาติสมบูรณ์นี่แหละคือต้นน้ำ นี่แหละที่น่ามาที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยว ที่กระบี่สระมรกตเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวไปถึงสระมรกต ดูไม้ไผ่ไม่รู้ไม้ไผ่ ลำดู เขาเรียกไม้ไผ่นี่ ไม้ไผ่นี่นอ โอ้ไม้ไผ่นี่นอมันเป็นนอด้วยนะนอมันทานได้ด้วยนะเพื่อนๆเพราะที่บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนพอมันมีออกหนอเราจะ ไป เขาเรียกไม้ สระสวยมาก ครับให้ดู เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสวยไหมเพื่อนๆใครที่ชอบธรรมชาตินะครับ ดู ใครชอบธรรมชาติแบบนี้ดูเห็นตัวปลาไหมปลาว่ายอยู่ผมเห็นนะแต่ในกล้องบางทีมันจะ เห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะไปอินเสิร์ตให้ใกล้ๆเดี๋ยวไป ทางออกอินเสิร์ตได้เพราะมันอยู่ริมน้ำ น้ำไหลเสียงธรรมชาติ สบายใจสบายกายสบายตา ดูเพื่อนๆใสมากเลยนะน้ำ <laughs> มีใบไม้ปลิวมาด้วย นะครับ ดูน้ำใสมากเลย เห็นไหม ดื่มได้เลยนี่ผมว่า <laughs> สมัยก่อนก็ดื่มน้ำแบบนี้แหละน้ำมันใสเห็นไหมดื่มได้เลยใสมากเลย ธรรมชาติบำบัด ของธรรมชาติบำบัดของมันเองอะเพื่อนๆดู เห็นไหมอะไรที่บำบัดของมันเองคือต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านการบำบัดของมันเองน้ำก็เหมือนกัน นะครับ อาบเย็นสบายเดินในป่านี่เหมือนเราอยู่ในห้องแอร์เลยเพื่อนๆเย็นสบาย นะครับเดี๋ยวไปที่